อินโดนีเซียลุยแจกวัคซีนโควิดทั่วประเทศคาดใช้15เดือนฉีดครบทุกคนสำนักข่าวคอมพาสในอินโดนีเซียรายงานว่าเจ้าหน้าที่รัฐของอินโดนีเซียเริ่มแจกจ่ายวัคซีนโควิด -19 ที่ซิโนวัคไบโอเทคจำกัดบริษัทด้านวัคซีนจากจีนเป็นผู้พัฒนาไปยังพื้นที่ทั้ง34จังหวัดของอินโดนีเซียแล้วตั้งแต่วันที่สามกราคมคอมพาสร,รายงานโดยอ้างอินให้คำสัมภาษณ์ของนานซิตินาเดียทามิซีโคษกด้านวัคซีนของกระทรวงสาธารณ สสุอินโดนีเซียอีกว่าการแจกจ่ายวัคซีนนี้จะทําควบคู่ไปกับการทดลองวัคซีนและจะเริ่มฉีดวัคซีนได้ทันทีที่หน่วยงานที่กํากับดูแลอาหารและยาของประเทศอนุมัติให้ใช้วัคซีนได้และอนุญาตให้ใช้วัคซีนเป็นการฉุกเฉินด้านนายบูดีกูนาดีซาดิกินรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุขอินโดนีเซียออกถแถลงการเมื่อวันเสาร์ที่สองมกราคมระบุว่ากระบวนการฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทั้งประเทศนี้คาดว่าจะใช้เวลาถึง15เด ซึ่งช่วงแรกจะเน้นไปที่บุคลากรการแพทย์ของประเทศที่มีประมาณ1.3ล้านคน